เฮ้ยชิบหายแล้ว อุ้ยน้องชิบหายแล้วน้องๆเฮ้ยได้ตุ๊กตา เอาแล้ว เฮ้ยอานหมีอานหมีน้องๆพี่ได้อานหมี อันนี้แหละน้องอันสุดท้ายแล้วของวันเนี้ย อุ้ย335
Gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่าน และก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับ ในเกม Ark Mobile ในโหมด Hardcore ระดับ brutal เอาล่ะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ขอสักคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ ส่วนคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ช่วยกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันแบบนานๆนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งตุ้งดิ้งตุ้งดิ้งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปต่อไปนะครับ เอาล่ะท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราแนะนำตัวกันแล้ว แล้วก็ไปลุยกันเลยวู้ ไปดู <laughs> เอาละครับน้องๆครับ ก็หลังจากที่นะครับพี่จับเจ้าม้าได้นะครับ พี่ก็แอบไปจับนี่ มัดช็อปเอยแล้วก็พารา <laughs> จับมาผสมพันธุ์นะครับ เพื่อทำ quest รายวันนะครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะสำหรับ quest รายวันนะครับ ที่พี่ทำไปเนาะส่วน quest ต่อไปนะครับ ที่เราจะได้ amber นะครับเป็น quest รายวันนะครับ ก็คือ quest นี้เลย แล้วก็จะมี quest จับโดโด้ด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาไล่จับ ทำ quest กันนะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อทำการที่จะ เดี๋ยว เห็นไม่ได้พี่เห็นไม่ได้ พี่เกลียดมากเลยเจ้าดิวโลแกน่ะ ทำอุ๊ยเดี๋ยวลืมใส่กระสุน มันทำให้เราแบบไม่สามารถจับม้าได้นะครับ กว่าเราจะจับได้ ต้องเจอปัญหาเพราะแกนี่แหละไอ้หนู โอเค ชิปเพลงท่านผู้ชมครับ ปัญหาไม่ได้อยู่แค่นั้น นี่เนี่ยปัญหาอยู่ที่นี่ นี่เนี่ย นี่ นี่เนี่ยอุ้ยอุ้ยนี่ จะหมดหน้าดิพี่สู้หมดแหละ อาจจะไม่โหดแต่ก็สู้ แล้วไอ้สองตัวนี้มันตามพี่มาทำไมเนี้ย <laughs> นี่คือลูกปลาลาเตอร์ตัวน้อยของพี่นะครับ นี่ที่เราได้ผสมทำ quest นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า quest วันนี้ quest รายวันจะเป็น quest อะไรนะครับเดี๋ยวพี่ลองรับดูก่อน แทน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 ตกปลา โอ้แต่พี่ยังไม่มีอุปกรณ์ในการตกปลาดังนั้นพี่จะไม่ทำนะครับ พี่ก็จะเลือกไปทำ quest มี quest อะไรบ้าง อันนี้เหมือน quest ทำเสื้อผ้าเอ้ย โอเคครับน้องๆ เรามาทำ quest ทำเสื้อผ้าก่อน quest ทำเสื้อผ้านะครับ เราก็ต้องปลดล็อก engram นะครับ เสื้อผ้าตรงนี้เลย โอเค ปลดล็อกเสื้อผ้าให้หมดนะครับ น้องๆ ปลดเลย ปลดเลย โอเค หลังจากปลดล็อกแล้วนะครับ เราก็ใส่เสื้อผ้าตามที่เขาบอกนะ ถอดออกนะครับ นี่ถอดของเดิมนะครับ แล้วก็แค่ใส่ใหม่เนาะ quest ก็จะผ่านแล้วนะครับ โอเค ใส่ให้ครบตามองค์ประกอบที่เขาต้องการให้เราใส่นะ quest นี้นะครับจะเป็น quest ใส่เสื้อผ้าเนาะ เชฟ ใส่เพื่อ เพราะยังไม่ได้รับ quest <laughs> รับ quest ก่อนท่านผู้ชม โอเค รับ quest มาแล้ว เรียบร้อยผ่านแล้วได้ XP มาอีก100นะครับ นี่รางวัลน้อง รองเท้าเป็นไง นี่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 สีม่วงนะครับ armor 19น้ำตาจะไหลนะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้อันนี้ดีกว่าเยอะเลยท่านผู้ชมครับ โอเค เดี๋ยวพี่ทำใหม่ก็ได้ เดี๋ยวเราหาเจ้า Moschops ก่อน คือ พี่ว่าพี่มีหนังอยู่นะ เดี๋ยวพี่เอาก่อน แป๊บหนึ่งนะฮะ หนังไม่มีมีโอ้โห หุยตอนนี้เราขาดหนังนะครับท่านผู้ชมครับ โอเค เดี๋ยวขอฆ่าเจ้า Moschops ก่อน นี่แน่ฆ่า Moschops ก่อน นี่แน่ แล้วก็เอาหนังมาใช้ เราต้องการหนังจำนวนมหาศาลครับน้องๆ เอาละ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไปล่าหนัง แล้วก็จับโดโด้กันนะครับ quest ต่อไปพี่ก็จะเป็น quest จับเจ้าโดโด้นะ เอาละโอเค เอ๊ะ อยู่ใกล้มากน้องๆ เราจะไปจับโดโด้กัน สำหรับเจ้าโดโด้นะครับ ก็ใช้กระบองอันนี้นะหวดมันนะครับ เท่านี้ก็สามารถจับได้แล้ว โอเค จับง่ายอยู่น้อง โอ้โหเลเวลโคตรเยอะ เอาเลเวลน้อยกว่านี้ดีกว่า <laughs> เลเวลเยอะเกินน้องจับยาก ไปหาตัวที่มันเลเวลน้อยๆจับกันดีกว่าครับท่านผู้ชม เดี๋ยว ถ้ายังไงพี่ขอฆ่าไอ้ตัวนี้ก่อน ฆ่าก่อนฆ่าก่อน นี่แน่ นี่แน่ เลเวลเยอะใช่ไหม นี่แน่ เลเวลเยอะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวย่างเนื้อรอก่อน นี่เรามีเตาอยู่ เอาเนื้อออกมานะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใส่ไม้ลงไป มีไม้ไหม ไม้ไม่มี โอเค เดี๋ยวพี่ขอ ตัดต้นไม้ก่อน เพื่อที่จะมาย่างเนื้อนะครับน้องๆ คือแถวเนี้ยไม่ค่อยมีสัตว์ดุร้าย มั้ง <laughs> น่าจะไม่ค่อยมีนะ โอเค พี่ก็เลยเอาแบบกองทัพของพี่นะครับ มาตั้งอยู่แถวนี้ก่อนเนาะ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปสร้างหลักปักฐานกันตรงอื่นนะ เพราะว่าพี่จะไม่ได้สร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แต่อันเนี้ยพี่มาทำ quest ไง พี่ก็เลยมาจุดอะไรอย่างงี้ตรงนี้ก่อน มาพักแรมตรงนี้ก่อน โอเค ตามนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเดินหาเจ้าโดโด้ก่อน เดินทำไม ลืมไปว่าเรามีไอ้นี่แล้ว นี่ไง ดูม้าของพี่ นี่ เป็นไงต่อไปเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะครับเราสามารถเดินทางได้แบบชิวๆแล้วก็สำคัญนะครับน้องๆดูนี่ครับเห็นอะไรปะ เห็นอะไรเปล่าม้าของพี่มีปลอกขาด้วยเป็นไงท่านผู้ชม โคตรดีแล้วก็ช่วยเราฟาร์มเบอร์รี่ได้ดีมากๆด้วยนะ ตัวนี้เป็นอะไรหรอเอาสลบโดนม้าพี่ดีดสลบไปนี่นะ นี่นะครับดูเห็นเปล่าเหมือนใส่ถุงเท้าเลยม้าของพี่นะครับ โอ้ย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 ปิรันย่าโอ้ยเดี๋ยวโดนปิรันย่ากัดหนีก่อนเอาล่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลงไปดื่มน้ำก่อนนะครับ มาดูของที่อยู่ในตัวนี่อันนี้คือพี่ฟาร์มมาเลยนะครับเพิ่งฟาร์มแบบสดๆร้อนๆนะดูแครอทอย่างเยอะเท่ากับว่าเราสามารถจับสิ่งมีชีวิตที่มันโหดๆได้แล้วนะครับตอนนี้นะเดี๋ยวดูก่อนเราทำอะไรได้บ้างนะครับ narcotic จำเป็นที่สุดเลยนะครับ narcotic นะ โอเคครับท่านผู้ชมกล้องนี่จำเป็นกระสุนนี่จำเป็นนะครับผง Protect Dust จำเป็น คกไม่จำเป็นนะคกเดี๋ยวเราจะใช้ม้านะครับแทนคกเลยน้องๆรู้หรือไม่ว่าม้าเนี่ยสามารถใช้แทนคกได้เลยนะครับ แต่ที่จำเป็นนั่นก็คือนี่ลูกกระสุน ลูกกระสุนนะครับ ลูกธนูนี่จำเป็นอันนี้จำเป็นจริง โอเค เดี๋ยวพี่จะขี่ม้านะครับไปตบเจ้าสไปโนกันท่านผู้ชม นั่น ไอ้แมลงยุ่ง โอ้โหแมลงแกอย่ายุ่งสิฉันกำลังล่าสไปโนอยู่ นี่แน่เป็นไงเล่าท่านผู้ชม เรียบร้อย อีแมลงยุ่งเหรอยุ่งเหรอยุ่งเหรอเฮ้อ นี่แน่นี่แน่โอเคท่านผู้ชมสำเร็จแล้ว เดี๋ยวแล่เนื้อก่อน โอเค เรียบร้อยตรงนั้นอะไรเนี่ย อุ้ย raptor ท่านผู้ชม ชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยพี่โดนอะไรอะ โดนอะไรอะแกเหรอนี่แน่เฮ้ยชิบหายแล้ว อุ้ยน้องชิบหายแล้วเฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยชิบหายแล้วน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยคุยเกือบตาย อุ้ยถ้าไม่มียาเลือดนี่พี่ตายไปแล้วน้อง โอ้โหย โอ้ยถ้าไม่มียาเลือดนี่ตาย ไอ้กองปีไอ้กองปีไอ้กองปีจะมานั่นหรอแล้วตัวอะไรทำเราเมื่อกี้อ่ะ โอ้โหขาดอะไรเนี่ยเดี๋ยวคาบรองเท้าก่อนขาดหนังนะครับอีกนิดหน่อยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่โอ้โหกองปี้มาเต็มเลยเดี๋ยวขอแล่เนื้อก่อนโอ้โห level up เฮ้ยยังมีเสียงไอ้กองปี้ตัวเล็กอยู่เลย อยู่ไหนวะ โอเคเดี๋ยวลงไปแล่เนื้อก่อนตอนนี้คือเนื้อจำเป็นมาก หนัง โอเคท่านผู้ชมได้มาแล้ว มาอีกแล้ว นี่แน่นี่แน่ เจอม้าพี่ดีดกระโหลกไปไงเรา สามศพสามศพ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เดี๋ยวทำคบเพลิงก่อนสักหนึ่งอันเนาะ เอาติดไว้นะครับเพื่อใช้ แปว ไม่มีอุปกรณ์ เดี๋ยวทำคบเพลิงก่อนน้องๆสักครู่ โอเคทำคบเพลิงก่อน ชึบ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  เอาละคบเพลิง คบเพลิงคบเพลิงคบเพลิงขาดไม้ ในม้าน่าจะมีไม้อยู่นะครับ อุ้ยในม้าไม่มีไม้เหลือจะเชื่อ ฟาร์มเองก็ได้ครับน้องๆโอเคเดี๋ยวเราต้องใช้คบเพลิงนะครับเดี๋ยวมันจะมืด นี่ทำคบเพลิงก่อน หนังพี่ว่าน่าจะพอแล้วนะครับสำหรับ ใช้นะครับในการคราฟรองเท้านี่ไงคราฟได้แล้วโอเคคราฟใส่เลยเพราะว่ารองเท้าที่เราใส่อยู่เนี่ยมันไม่ดีนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องใส่รองเท้าใหม่ดีกว่านี่ระดับสีฟ้านะครับเท่านี้พี่ก็จะมีของระดับสีฟ้านะครับในตัวนะเกือบครบทุกชิ้นแล้วนะครับ อัพเลือดไปก่อนน้องโอเคตอนนี้นะครับสีฟ้าก็จะมีปลอกแขนรองเท้ากางเกงเสื้อ ค่าคงทนโอ้โหกันร้อน500กันหนาว300โคตรดีน้องๆเอาละเท่านี้เราก็ผ่านฉลุยไปอีกหนึ่ง step แล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็หาจับเจ้าโดโด้นะครับตาม quest เบื้องต้นที่เราจะเฮ้ย นี่ขนาดมืดๆเนี่ยแต่พี่เห็น นี่ไงพี่เห็นพี่บอกแล้วพี่เห็น ตายไปดิ นี่ตายไปซะ มีอะไรดิ โอ้โหไม่มีว่ะมีแต่ pickaxe เหล็กเรามีแล้วนะครับโอเคครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆเฮ้ยน้องของขวัญของขวัญของขวัญท่านผู้ชม เฮ้ยของขวัญโอเคคืนนี้เราไปล่าของขวัญกันดีกว่าครับท่านผู้ชม อุ้ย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 ถ่ายรูป อุ้ยล่าของขวัญกันดีกว่าครับน้องๆเฮ้ยได้ตุ๊กตา เอาแล้วน้องๆวันนี้เราออกล่าของขวัญกันดีกว่าครับก่อนจะจับโดโด้ โอเคแจ๋วท่านผู้ชมไปไปไปสไปโนเวลเท่าไหร่วะไม่อยากเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันตบตาย โอเคน้องวิ่งล่าของขวัญกันดีกว่าครับ ว้าวว้าวว้าว โคตรโชคดีน้องเฮ้ยนู่นอีกสองกล่องเฮ้ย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 สองกล่องสองกล่องครับท่านผู้ชมไปละจ้าสองกล่องสองกล่องสองกล่อง ใส่เลยขนลุกเลย เฮ้ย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  อะไรเนี่ย เฮ้ยอานหมี อานหมี น้องๆพี่ได้อานหมีเฮ้ยพี่จับหมีได้แล้วน้องๆเอ้ยได้อานหมีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรโชคดีอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนี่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  เฮ้ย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  อุ้ยอันนี้สีเอ้ยอย่าโอ้ย ไอ้เจ้าไอ้หมาไอ้จุบพวกสัตว์ร้ายนี่แน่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 นี่เฮ้ยนู่นอีกอันหนึ่งเจอแล้วโอ้ยเจอกล่องเยอะมาก ไปน้อง มาอยู่แล้วเสียเวลา โอเค เสียเวลาเสียเวลาเก็บกล่องดีกว่าครับน้องๆ อันนี้อะไรไม่รู้ เฮ้ยเก้าอี้ เอ้ยดวงดีว่ะได้หลายกล่องเลยน้องๆ ไปละจ้าไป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  เฮ้ย โอเคครับน้องๆเราไปหากล่องกันดีกว่าครับโอ้โหโคตรคุ้ม ได้มาเยอะแล้วนะครับตอนนี้ก็เวลา ตี 4โอเคน้องหาได้อีกนิดนึงเพราะว่ามันจะหาไม่ได้ตอนประมาณตี 5นะครับของจะหายไปเนาะ แต่ช่วงเวลานี้ก็ยังพอหาได้อยู่นะครับ ไม่สนอะไรแล้วครับท่านผู้ชม หากล่องอย่างเดียวน้องๆ ผมเมื่อกี้เจอรัวๆเลย ก่อนจะเช้าขออีกกล่องได้ไหม ขออีกกล่องหนึ่งได้ไหมอ่ะก่อนเช้าอ่ะ อยากได้สักกล่องนะครับก่อนจะเช้าเนาะ ไม่รู้ว่าจะเจอไหม ถ้าเจอนี่จะเป็นอะไรที่โคตรโชคดีเลยนะครับน้องๆ อุ๊ยแต่มันจะเช้าแล้วสิ คือถ้ามีเสียงดนตรีขึ้นก็แปลว่าเช้านะครับเราก็จะหาไม่เจอแล้วเนาะเฮ้ยเจอของดีอานหมีนะครับยังไม่ได้ดูด้วยว่า armor เท่าไหร่นะ เช้าแล้ว โอเคครับน้องๆก็แปลว่าหมดเวลากับการหาของกล่องของขวัญแล้วเอาแหละแต่มันยังไม่จบเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอานหมีที่พี่ได้เมื่อตะกี้อะ armor เท่าไหร่ครับน้องๆ ดูกัน วิ armor 84ระดับสีฟ้า แล้วก็เก้าอี้นะครับแล้วก็นี่รูปปั้นคนแคะว้าวหวานเจี๊ยบโอเคน้องๆถือว่าเป็นของที่โคตรดีเลยนะครับเอาละดังนั้นเราก็จะ กลับไปสู่การทำ quest หาเจ้าโดโด้นะ โห นี่ไงเจ้าโดโด้ เลเวลเท่าไหร่เนี่ย180เฮ้ยโชคดีมากนะครับที่เราได้ของขวัญนะครับอันนี้ก็180นก30นะครับตัวนี้เท่าไหร่ นี่เลเวล30หลับ เตะทีเดียวหลับท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยมีม้านี่มันดีอย่างนี้แหละน้องๆโอเค ใส่เลย จับง่ายนะครับสำหรับเจ้าโดโด้นะ เดี๋ยวเอาเบอร์รี่ดำใส่ให้มันหน่อย โอ้โคตรดีเลยท่านผู้ชมครับ ได้อานหมีอะเท่านี้นะครับเราก็สามารถจับหมีได้ตั้งแต่เลเวลเท่าไหร่พี่เวล10เองมั้ง10 11เองนะครับ พี่สามารถจับหมีได้แล้ว ชิบหายน้อง อุ้ย อุ้ยชิบหายเฮ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย อุ้ยชิบหายช่วยหน่อย อุ้ยชิบหาย อุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย อุ้ยเกือบตายกู โอ้ยอะไรเนี่ย มาจากไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบาริโอนี่อีกโอ้โหอะไรกันนะอุ้ยมาพี่โดนแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วน้องเดี๋ยวมาพี่ตาย โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห อาการสาหัสเลยมั้งเนี่ยม้าพี่ หุยม้าพี่เกือบตายน้องๆโถไอ้บ้าไอ้มันเยอะจังวะ โอเคเดี๋ยวขอไปแล่หนังก่อนอุ้ย เราก็แย่อยู่ท่านผู้ชม แล่หนังออกมา เฮ้ยเจอแต่เรื่องป่วนๆ <laughs> เจอแต่อะไรไม่รู้อ่ะ เฮ้ย โอเคน้องๆนี่จับได้แล้วน้อง มานะครับแล้วก็มาตั้งชื่อ เท่านี้ quest ก็ผ่านแล้ว โอเค ผ่านแล้ว quest เบื้องต้นเย้ เอาละจับโดโด้ได้มาแล้วนะครับโดโด้สีชมพูโอ้โหโอ้โห <laughs> สีสวยนะ โอเคนะครับเราสามารถมีคำสั่งอุ้มเขาได้นะ นี่ โอเค จึ๊บ เอาละท่านผู้ชมต่อจากนี้เราก็จะ ปล่อยให้เขาอยู่ตรงนี้นะครับ อะไรเนี่ยมันมีคำสั่งอะไรเนี่ย pick up นี่ แบบนี้โอเคเรียบร้อยทำตามที่เขาสอนเนาะ อุ้ยแต่สองตัวนี้ไซส์ต่างกันมากเลยน้อง อุ้ยสายพันธุ์ใหญ่กับสายพันธุ์เล็กนะครับตัวนี้นะครับไซส์อยู่ที่ อุ้ยเท่าไหร่ไม่รู้แต่ตัวนี้ตัวใหญ่จัดเลย โอเคครับน้องๆเดี๋ยวเราจะ มาดู quest ต่อไปนะครับ quest ต่อไปนะครับก็จะเป็น quest ฆ่าเจ้าดิโลนะครับนี่เลยน้องๆ ชึบ quest นี้นะครับถ้าเราฆ่าเจ้าดิโลได้3ตัวนะครับเราก็จะสามารถได้นะครับอาวุธก็คือธนูที่ damage โคตรแรงเลยนะเจอแล้วน้องๆพี่เจอแล้ว เจอ raptor ไงท่านผู้ชม นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เกลียดมาก raptor นี่อ่ะ ตายไปซะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปทำ quest ฆ่าเจ้าดิวโลนะครับ3ตัว โอ้ยเลเวลเยอะด้วย3ตัวนะครับเราก็จะเอา item นั่นก็คือธนูนะครับจาก quest ของมันได้นะครับเอาละไปน้องๆเราจะฆ่า3ตัวนะครับเมื่อกี้พี่เห็นตัวแรกเดินอยู่แถวเนี้ยนี่ไงท่านผู้ชมตัวที่1นี่เนี่ยดีดดีดเรียบร้อยหลับ หลับแล้วก็เตะหัว3ตัวที่1มาแล้วเราจะฆ่าทั้งหมด3ตัวนะครับนี่ตัวที่2ตัวที่2น้องๆตัวที่2หลับไปแล้วครับนี่หมานี่คนขี้โกงนี่ แล้วก็เดี๋ยวหาตัวที่3นะครับตัวสุดท้ายนะครับน้องๆโอเคไปหาตัวที่3กันครับ หลังจากที่เราฆ่าตัวที่3นะครับเราก็จะได้ธนู แหมวันนี้โคตรคุ้มเลยนะครับได้ทั้งอานนะฮะได้ทั้งธนูนะครับ ทำ quest ก็ได้นะวันนี้ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ วัน อีกแล้ว เจอโจทย์น้องๆ นี่เข้าหัวไปดิ อุ้ย นู่นอีก โอ้โหเฮ้ย2ตัว พี่เกลียดมันมากเลย raptor เกลียดด้วยแล้วก็ชอบมันด้วยนะ นี่ไงล่วงไปดิเลเวลพี่ up เลย เดี๋ยว หามุมก่อน นี่ไง เป็นไง โอเคน้องๆพี่ว่าพี่ยิงโดนเต่าแล้วแหละสภาพโอเคเดี๋ยวนี้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราหลบก่อนน้องเราจะเข้าไปเก็บของนะครับในตัวเต่า แล้วก็ขโมยไข่เต่ามาด้วย <laughs> ขโมยไข่เต่ามาด้วยเพราะว่า เลือดพี่มันค่อนข้างโล โอเค ได้มา6อันอ้ายหลบเต่าอุ้ยเต่ากัดเดี๋ยว นี่เอาลูกดอกจากตัวนี้ก่อนแล้วก็หนีเต่า <laughs> ให้ไปละจ้าเฮ้ยเลเวลพี่ up แล้วนะครับตอนนี้พี่เลเวล12แล้วท่านผู้ชม น้ำหนักโอ้ยเต่ากัดอีกแล้ว โอเคไอ้หนูอย่าไปยุ่งมันหนีเอาละครับน้องไปหาเจ้าดิวโลตัวที่3กัน แหมเจอเต่าไล่งับเต่าไล่กัด นี่ไงน้องๆเจอแล้วตัวที่3นะครับก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะก่อนจะฆ่ามันพี่แนะนำให้น้องๆนะครับ save ก่อนนะ เดี๋ยวดีดก่อนปากหลับโอเคระหว่างที่เขาหลับนะครับพี่ก็จะ save นะ โอเคน้องๆเดี๋ยวเรามา save กันก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาฆ่ามันเพื่อลุ้นหาธนูที่มี damage แรงๆกันโอเค กด save ไปก่อนครับน้องๆ เอาละกด save เลยจึ๊บจึ๊บเรียบร้อยแล้วก็กดเข้าสู่เกม เอาละครับน้องๆตอนนี้ก็กลับเข้ามาสู่เกมแล้วครับแล้วเราก็จะฆ่าเจ้าดิวโลนะเพื่อหาธนูที่มี damage แรงๆปัก ปักปักปักเรียบร้อย quest สำเร็จมาลุ้นกันว่าเราจะได้ damage เท่าไหร่ รางวัลจึ๊บมาแล้วนี่ไงธนูโอเคถ่ายรูปเป็นหลักฐานจึ๊บเรียบร้อยท่านผู้ชมมาเช็คกันนะครับว่า damage ที่เราได้เท่าไหร่นะถูกใจหรือเปล่าถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวรีใหม่โอ้โห174เองน้องๆไหมดีเดี๋ยวขออนุญาตรีใหม่ก็แล้วกัน เพราะว่ามันไม่ดีนะฮะ damage มันน้อยเกินเอาละครับน้องๆเดี๋ยวรีใหม่แล้วก็ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้ damage ที่มันแรงกว่านี้ไหม โอเคเดี๋ยวลุ้นกันเลยลุ้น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  โอเคสักครู่น้องๆ กดดีดเลยรัวๆปับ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 เรียบร้อยน้องๆโอเค ชึบมาดูกัน damage เท่าไหร่219โอ้โหขอ300ได้ไหม รีใหม่รีใหม่ ขอ300ได้ไหม โอเครีก่อน รีก่อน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  โอเคฮะน้องๆดีซ้ำปาบปาบขอสัก300มาดูกันอึ๊บ damage ที่ได้คือ จึ๊บ เท่าไหร่อ่ะ คู171เท่าเดิมรีอีก ไม่ยอมแพ้ เราต้องการ damage ที่มันแรงกว่านี้ไง อันนี้มันน้อยเกินไปครับท่านผู้ชมอยากได้มากกว่านี้ โอเค เตะตึกตึกตึม มาดูกัน ตื้อ โอ้โหยิ่งรียิ่งได้น้อยอันนี้ครั้งสุดท้ายแหละถ้าเกิดได้เท่าไหร่ก็จะเอาแค่นั้นแหละน้องๆขี้เกียจรีแหละก็น้องๆคนไหนถ้ามีเวลาเยอะนะครับก็จะสามารถใช้วิธีนี้นะครับในการรีหาได้แบบชิวๆเลย แต่ก็ต้องมีเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ โอเค แต่พี่เวลามีน้อยดังนั้นเอาแค่ตัวนี้แหละครับ ผ่านไหม อันนี้แหละน้องอันสุดท้ายแล้วของวันเนี้ย อุ้ย335หวานเจี๊ยบครับท่านผู้ชมในที่สุดสิ่งที่เราความฝันก็ได้มาแล้วนะครับ335นะครับน้องๆ หูดีใจ <laughs> โอเคครับน้องๆก็เป็นว่าเราได้มาแล้วนะครับนี่เลยธนู damage แรงๆนะครับ335เลย หุย335จริงด้วยค่าคงทุนตั้ง600โอ้โหแล้วน้องธนูแบบเนี้ยมันโจมตีเร็วมากเลยนะครับพี่บอกเลยเร็วเร็วจริง เดี๋ยวดู คือมันเร็วกว่าหน้าไม้นะฮะ ชิบหายแล้วอุ้ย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 ชิบหายกูจะตายอุ้ยน้องไอ้นี่เลเวลเยอะหนีก่อนโอ้ยชิบหายแล้วน้องๆไม่น่าไปยิงมันเลย <laughs> ไอ้เลเวลเยอะเกิน เอ้ยอย่า เอ้ยอย่าอย่า เฮ้ยกูขอโทษเอ้ยมาพี่จะตายน้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย งานเข้า งานเข้า โอเค โอเคแบบนี้แก เมื่อกี้อ่อยให้หรอกนะแกน่ะ เอาใหญ่นะอ่อยให้อะเอาใหญ่นะ เอาใหญ่นะอ่อยให้หรอกนะโอ้โหเลเวลโคตรเยอะ เลเวลเยอะนักเหรอ เลเวลเยอะนักเหรอ อ่อยให้หรอกโอ้โหพี่เกือบตายจอแดงวูบๆเลยท่านผู้ชมครับ ยิงเข้าหน้าไปดิ เข้าหน้าไปดิจะตายเหรอจะตาย เอาไงดี พี่ว่าเอาม้าของเราไป last shot มันเลย หนีเหรอ หนีเหรอสู้ไม่ได้หนีเหรอ เมื่อกี้ล่ะเล่นเราใหญ่เลยทีนี้ทำมาหนี นี่แน่ นี่แน่เป็นไงโอ้เล่นพี่ซะแย่เลยท่านผู้ชม ตายไปซะ โอเคแล่เนื้อออกมา แหมเมื่อกี้เล่นเราเกือบตายม้าพี่เกือบด้อง โอเคครับน้องๆเอาละครับก็เป็นว่า EP นี้นะครับเราก็สำเร็จทั้งภารกิจจับโดโด้นะครับภารกิจหาธนู แล้วก็ภารกิจจับหมายถึงแบบหาของขวัญด้วยนะครับเดี๋ยว up level ก่อน ขอ up เป็น damage ละกันนี่29%เลยเอาละครับน้องๆก็ EP นี้นะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้านะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับผจญภัยไปอีกหนึ่งระดับนะครับคงจะต้องไปหาที่สร้างวงสร้างบ้านกันแล้วล่ะเดี๋ยว EP นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ part นี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปหาจุดสร้างบ้านที่จะทำให้น้องๆนะครับตะลึงตึงๆกับจุดสร้างบ้านของพี่กันเลยทีเดียวน้องๆคนไหนที่อยากจะเห็นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็นะกดติดตามไว้ได้เลยเดี๋ยวพี่จะทำคลิปไว้ให้นะครับว่าพี่จะไปสร้างบ้านตรงไหนรับรองว่าจุดสร้างบ้านของพี่จะทำให้น้องๆนะครับตะลึงตึงๆกันเลยโอเคครับ EP นี้พี่ก็ต้องขอลาไปแล้วนะจ๊ะน้องรักของพี่แล้วเจอกันบ๊ายบาย สวัสดีครับ